สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลู่หลิน Studio วันนี้จะมานำเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง เมียขัดดอก บำเรอสวาทมาเฟียใจร้าย ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ปล่อยฉันนะ พวกแกจับฉันมาทำไม ปล่อย เสียงใสจากหญิงสาวรูปงาม หน้าตาจิ้มลิ้ม รูปร่างได้สัดส่วน อยู่ในชุดเสื้อแขนสั้นกางเกงขายาว เธอมีชื่อว่าทอปัด เป็นสาวน้อยวัยเพียง 20 ปีเท่านั้น ระหว่างที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน เธอได้ถูกชายฉกรรจ์ราวๆ4คนจับตัวมา และพามาหยุดอยู่ที่ด้านหน้าของใครบางคน สายตาของเธอค่อยๆมองขึ้นไปอย่างช้าๆ และแล้วเธอก็ต้องถึงกับชะงัก เพราะชายที่อยู่เบื้องหน้านั้น หน้าตาหล่อเหลา ใบหน้าคม ผิวพรรณเปล่งปลั่งยิ่งกว่าสตรีเสียอีก แต่ทุกความรู้สึกนั้น เธอก็ต้องกดทับมันเอาไว้ เพราะสิ่งที่เขาทำกับเธอ ช่างต่างกับหน้าตาเหลือเกิน เข้าข่ายลักพาตัวเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่เขาจะยิ้มมุมปากด้วยความพอใจ เผยให้เห็นใบหน้าที่แฝงไปด้วยความน่ากลัว จนเธอรู้สึกขนลุก สมกับที่ไอ้สินชัยมันเสนอมาเลย ทั้งขาว ทั้งสวย สมกับราคานี่ดี คุณหมายความว่ายังไงคะ นี่อะไร แล้วเกี่ยวอะไรกับลุงของฉัน แหม ช่างใส่ซื่อบริสุทธิ์ซะจริง นี่เธอไม่รู้เหรอ ว่าลุงของเธอยืมเงินฉันไปตั้งหลายครั้ง ตอนนี้รวมแล้วก็ราวๆ3 ล้าน 3 ล้าน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ลุงฉันเป็นคนยืม แล้วคุณมาจับตัวฉันทำไม ก็ลุงของเธอ มันไม่มีเงินมาคืนฉัน แล้วมันก็เสนอตัวหลานสาวสุดสวยอย่างเธอ มาขัดดอกให้ฉันยังไงล่ะ สาวน้อย หญิงสาวเมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก เธอไม่เคยคิดเลยว่าลุงสินชัย ญาติเพียงคนเดียวของเธอจะทำกับเธอถึงเพียงนี้ น้ำตาเม็ดเล็กๆไหลพรั่งพรูออกมาไม่ขาดสาย ทำเอาชายหนุ่มตรงหน้า รู้สึกใจสั่นอย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน แต่อารมณ์เพียงชั่วครู่ก็ถูกข่มเอาไว้ในใจ แล้วแทนที่ด้วยความเย็นชา สมกับมาเฟียใจร้าย นี่ หยุดร้องไห้ได้แล้ว แล้วก็ขึ้นไปพักบนห้อง พรุ่งนี้เธอต้องตื่นมาทำงานแต่เช้า ฉันจะให้คนหางานให้เธอทำ งานอะไร ทำไมฉันต้องทำด้วย ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าหนี้ ผมจะสั่งให้คุณทำอะไรก็ได้ แม้แต่งานบนเตียง เตรียมรับมือไว้ก็แล้วกัน ทอปัด หลังสิ้นสุดคำพูดของชายหนุ่ม เขาก็สั่งบอดี้การ์ดให้พาเธอไปพักที่ห้องทันที หลังจากขึ้นมาถึงบนห้อง เธอก็ได้พยายามต่อกลอนกับบอดี้การ์ดพวกนั้น เพื่อจะพยายามหนีออกจากขุมนรกนี้ พี่ชายคะ ฉันขอออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ไหมคะ ฉันไม่อยากอยู่ในห้อง มันน่าเบื่อค่ะ ไม่ได้ครับ เป็นคำสั่งของคุณภานุกร ว่าให้คุณอยู่แต่ในห้องนี้ จนกว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าครับ หญิงสาวทำหน้าเบ้ออกมาอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่จะยอมเข้าห้องไปอย่างโดยดี ในหัวของเธอตอนนี้มีแต่จะหาทางหนีออกจากที่นี่ เธอจะไม่ยอมถูกนายมาเฟียใจร้ายทำอะไรเธอไปมากกว่านี้ รุ่งเช้า เวลาราวๆ6 โมง เสียงเคาะประตูจากบุคคลภายนอก สร้างความรำคาญใจให้หญิงสาวที่กำลังอยู่ในห้วงนิทรารมณ์เป็นอย่างมาก ก่อนที่เสียงโหวกเหวกโวยวายจะตามมาติดๆ นี่เธอจะนอนไปถึงเมื่อไหร่กัน ลุกขึ้นมาทำงานได้แล้ว เสียงเคาะประตูก็ดังไม่ขาดสาย จนคนในห้องต้องยอมเดินโซซัดโซเซมาเปิดประตูให้ ชายหนุ่มที่เห็นใบหน้าไม่สบอารมณ์ คิ้วขมวดมุ่น ผมพันยุ่งเหยิง ก็ทำเอาเขารู้สึกหงุดหงิดเธอไม่น้อย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ยังจะนอนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอีก นี่เพิ่งจะ6 โมงเองนะคะ งานอะไรกันถึงต้องทำตั้งแต่เช้ามืด เป็นแค่คนขัดดอก กล้าขัดคำสั่งเจ้าหนี้อย่างนั้นเหรอ หรือเธอจะเปลี่ยนมาปรนนิบัติฉันบนเตียงกันล่ะ เลือกเอาสาวน้อย รอแป๊บหนึ่งนะคะ ฉันจะรีบไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ เมื่อเธอพูดจบ ประตูบานใหญ่ก็ถูกปิดลงทันที นึกว่าจะแน่ เวลาผ่านไปประมาณ10 นาที ร่างบางในชุดเสื้อยืดสีขาวกางเกงวอร์มสีฟ้า ค่อยๆเดินลงบันไดมายังชั้นล่างของบ้าน ก่อนที่จะพบชายหนุ่มผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ของเธอนั่งรออยู่ที่โซฟาตัวใหญ่บริเวณห้องโถง มาแล้วเหรอ ตามฉันมานี่ หญิงสาวเดินตามไปอย่างว่าง่าย จนมาถึงที่หมายบริเวณสวนหลังบ้าน ที่เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก แสงแดดที่แรงจ้า จนทำให้เธอรู้สึกเคืองตาอยู่ไม่น้อย งานของเธอวันนี้คือต้องตัดหญ้าในสวนให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จ เธอไม่ต้องกินข้าว ฉันจะให้บอดี้การ์ดคอยจับตาดูไว้ตลอด เข้าใจไหม ตัดหญ้า แดดจ้าแบบนี้เนี่ยนะ แล้วถ้าฉันเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาก่อนจะทำยังไง ถ้างั้น ฉันอนุญาตให้เธอดื่มน้ำได้ แต่ถ้าจะดื่ม ต้องบอกคนของฉันเท่านั้น แล้วก็อย่าดื่มมากจนงานไม่เสร็จ แค่นี้เองเหรอ เป็นแค่คนขัดดอก มีสิทธิ์ต่อรองกับฉันด้วยเหรอ นี่ถือว่าฉันใจดีมากแล้วนะ หรือเธออยากจะทำ หยุดคิดอะไรลามกได้แล้ว คนบ้า ฉันทำก็ได้ ดี ฉันจะไปรอในบ้าน ถ้าทำเสร็จแล้ว ฉันมีงานให้เธอทำต่อ ฝากดูแลเธอด้วย ครับนาย หลังจากเขาพูดจบ ก็เดินตรงเข้าบ้านทันที มีเพียงบอดี้การ์ดคนเดียวเท่านั้นที่ยืนเฝ้าเธอตาไม่กระพริบ ระหว่างนั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นประตูรั้วบานเล็กที่อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก แผนการหนีของเธอจึงผุดขึ้นมาในหัวอีกครั้ง แต่สองข้างทางภายนอกบ้านนั้นเต็มไปด้วยป่าทึบสองข้างทาง แต่เธอหากลัวไม่ ตอนนี้ขอแค่ออกไปจากที่นี่ให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่าอยู่ให้นายมาเฟียใจร้ายคอยกลั่นแกล้งและรังแกเธออยู่อย่างนี้ แล้วแผนการนี้กำลังจะเริ่มขึ้น พี่ชายคะ ฉันหิวน้ำ ช่วยไปเอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ รอสักครู่ครับ เมื่อแผ่นหลังของบอดี้การ์ดลับตาเธอไป หญิงสาวใช้จังหวะนี้เปิดประตูออกอย่างง่ายดายและวิ่งหนีไปทันที สองข้างทางนี้นอกจากจะเต็มไปด้วยป่าทึบแล้ว ยังไร้วี่แววบ้านคนอีกด้วย เธอวิ่งออกมาได้สักพัก ก็รู้สึกถึงฝีเท้าหลายคู่ที่วิ่งตามเธอมาอย่างติดๆ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทอปัด อย่าให้ฉันจับตัวเธอได้เองนะ เสียงคำรามดังกึกก้องของนายมาเฟีย หาได้ทำให้หญิงสาวกลัวแม้แต่นิดเดียว เธอคิดเสียว่าถ้าพ้นจากตรงนี้ไป น่าจะเจอถนนใหญ่และขอความช่วยเหลือคนแถวนั้นได้ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้คิดต่อ มือเรียวบางถูกคว้าเข้าอย่างแรงจากคนด้านหลังที่วิ่งมาประชิดตัวเธอได้ ก่อนจะถูกดึงเข้าหาตัวจนใบหน้าเรียวกระแทกกับอกแกร่งของเขาทันที ก่อนที่เธอดิ้นอย่างสุดแรง ปล่อยฉันนะ คุณภานุกร ปล่อยฉัน เธอกล้าดียังไง ถึงคิดจะหนีฉัน กล้ามากนะสาวน้อย ฉันอุตส่าห์ใจดีกับเธอ เธอยังจะคิดหนีฉันอีก ใจดีเหรอ คุณเอาอะไรมาพูด กะอีแค่ให้ฉันดื่มน้ำ นี่เรียกว่าใจดีเหรอ แล้วที่คุณให้ฉันมาตัดหญ้าท่ามกลางแดดร้อนๆ แถมไม่ให้ฉันกินข้าวอีก เขาเรียกว่าอะไร ฉันก็อุตส่าห์ใจดี ให้เธอทำงานอย่างอื่นนอกจากเรื่องบนเตียง แต่ในเมื่อเธอไม่ชอบ งั้นฉันคงจะต้องใจร้ายกับเธอซะแล้วสิ โอ๊ย คุณภานุกร ปล่อยฉันนะ คุณจะพาฉันไปไหน ฉันเจ็บนะ ไอ้คนบ้า ไอ้โรคจิต หญิงสาวพยายามจะขัดขืนอย่างสุดกำลัง ท่ามกลางสายตาลูกน้องของเขาที่มองมา เหนื่อยใจกับความดื้อรั้นของสาวน้อย จนชายหนุ่มเริ่มจะทนไม่ไหว จึงจับเธอพาดบ่าไปทันที มือเรียวบางทุบกำปั้นลงที่แผ่นหลังของเขาตลอดทาง พร้อมกับเสียงโหวกเหวกโวยวายที่ดังไม่หยุดหย่อน จนชายหนุ่มพาเธอมาถึงห้องนอนของเขาสำเร็จ พร้อมกับโยนเธอลงบนเตียงอย่างแรง โอ๊ย ฉันเจ็บนะ คนบ้า คนอะไรป่าเถื่อนชะมัด ผมป่าเถื่อนได้ยิ่งกว่านี้อีกนะ เตรียมรับมือไว้ได้เลย ทอปัด คุณจะทำอะไร คุณคิดจะทำอะไรฉัน ก็ทำในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำไงล่ะ ชายหนุ่มค่อยๆปลดเสื้อผ้าอาภรณ์ออกทีละตัวอย่างช้าๆ หญิงสาวที่เห็นดังนั้น เธอรู้สึกกลัวจนตัวสั่น ร่างบางค่อยๆเขยิบหนีเล็กน้อย ก่อนจะถูกมือหาลากเท้าทั้งสองข้างลงมาตามเดิม พร้อมกับขึ้นคร่อมเธอในทันที ทำให้เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ นอกจากดิ้นอย่างสุดแรงภายใต้ร่างหนาที่ทาบทับร่างของเธออยู่ อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ คุณภานุกร ฉันขอร้อง คุณปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันกลัวแล้ว เธอพูดพร้อมกับสองมือที่ประสานกัน น้ำตาเม็ดเล็กๆไหลดั่งสายธารไม่หยุดหย่อน มันสายไปแล้ว เธอเป็นคนบังคับให้ฉันทำแบบนี้เองนะ อย่ามาหาว่าฉันใจร้าย ถ้าเธอไม่คิดจะหนี ฉันก็คงไม่ต้องทำแบบนี้ พูดจบ มือหนาฉีกเสื้อผ้าของเธอจนขาดวิ่น ก่อนที่จะเริ่มสอดประสานร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียว สอนบทรักให้กับสาวน้อยผู้บริสุทธิ์ ที่ไม่เคยผ่านชายใดมาก่อนอย่างเร่าร้อน หลังจากวันนั้น เธอก็ยังคงถูกชายหนุ่มใช้งานตลอดทั้งวัน แต่เธอเองก็ไม่ปฏิเสธหรือเอ่ยปากบ่นเหมือนกับที่ผ่านมา เพราะเธอไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ความสาวของเธอก็ถูกมาเฟียใจร้ายพรากไปอย่างไม่ไยดี ทำเอาเธอเจ็บปวดรวดร้าวไปอยู่หลายวัน เวลายิ่งผ่านไป หัวใจของเขาก็ยิ่งเปลี่ยนไป ผู้หญิงคนนี้เริ่มมีอิทธิพลในใจเขามากขึ้น มันทำให้ใจของเขาเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เริ่มมีความรู้สึกที่ห่วงเธอ แต่ด้วยมาดมาเฟีย เขาจึงต้องแสดงเป็นบทใจร้าย เพื่อไม่ให้เสียฟอร์มต่อหน้าลูกน้องของเขา แตกต่างกับหญิงสาว ที่นับวันเริ่มมีนิสัยที่เย็นชากับเขา ไม่ค่อยพูดค่อยจา จนเวลาผ่านไป1 เดือนเต็ม หญิงสาวเริ่มมีอาการผิดปกติกับร่างกาย เธอเริ่มวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนอยู่บ่อยครั้ง นายมาเฟียเองก็เริ่มแสดงกิริยาท่าทางที่ชัดเจนขึ้น เขาห่วงเธออย่างออกนอกหน้า ทำเอาลูกน้องของเขายิ้มไปตามๆกัน เขาดูแลเธอไม่ห่าง พยายามจะเรียกหมอมาตรวจอยู่หลายครั้ง แต่เธอก็ปฏิเสธเขาทุกครั้ง จนวันนี้เธอมีอาการที่เริ่มรุนแรงขึ้น ถึงกับกินอะไรไม่ได้ตั้งแต่เช้ายันเที่ยง ชายหนุ่มจึงตัดสินใจตามหมอมาที่บ้านทันที ยินดีด้วยนะครับคุณภานุกร ภรรยาของคุณตั้งครรภ์ได้3 สัปดาห์แล้วครับ ตั้งครรภ์เหรอคะ คุณหมอคะ แต่ฉันไม่ใช่ ขอบคุณครับคุณหมอ ภรรยาผมมีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดจบ เขาก็รีบแทรกขึ้นทันที หลักๆก็จะมีเรื่องอาหารการกิน การเดิน หรือการทำงานหนักครับ ควรระวังให้มากๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณแม่และลูกในท้องครับ เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกน้องเดินไปส่งนะครับ คุณหมอพยักหน้าเป็นการตอบรับ ก่อนจะเดินตามลูกน้องของนายมาเฟียไป สายตาของเขาหันมาจ้องที่หญิงสาวที่นอนกึ่งนั่งอยู่บนเตียงภายในห้องนอนของเขา ก่อนที่ร่างหนาจะวิ่งเข้าไปกอดร่างบางไว้แน่น เธอพยายามจะดันเขาออก แต่ยิ่งดันเขาก็ยิ่งรัดแน่น ผมจะได้เป็นพ่อคนแล้ว ผมดีใจที่สุดเลย ทอปัด ไม่ เด็กในท้องเป็นลูกของฉันเพียงคนเดียว ฉันก็เป็นแค่คนขัดดอก ไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณเลย ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันชดใช้ให้คุณมามากพอแล้ว คุณปล่อย ไม่ ทอปัด ฟังผมนะ หนี้ทุกบาท ผมยกให้ลุงของคุณหมดแล้ว ตั้งแต่ที่เธอก้าวมาอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้เธอกำลังจะมีลูก เราจะอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก ไม่พรากจากกันไปไหน แล้วตอนนี้ฐานะของเธอไม่ใช่คนขัดดอกอีกต่อไปแล้ว แต่ต่อจากนี้เธอจะอยู่ในฐานะเมียฉัน และนายหญิงของบ้านนี้ เข้าใจไหม หญิงสาวชะงักเล็กน้อยกับคำพูดของเขา แต่ก็ต้องยอมทำตามที่หัวใจเธอเรียกร้อง เธอเองก็เริ่มเปิดใจให้เขาอยู่บ้างแล้ว แต่ไม่คิดว่าเขาจะใจตรงกับเธอเช่นกัน เธอกอดเขากลับอย่างแน่น ด้วยความรู้สึกที่คับแน่นอยู่ภายในใจ น้ำตาเม็ดเล็กไหลพรั่งพรูออกมาด้วยความดีใจ ใบหน้าคลี่ยิ้มเล็กน้อย ฉันรักคุณนะคะ คุณภานุกร ผมก็รักคุณนะ ทอปัด ทั้งสองกอดกันแน่น และชีวิตหลังจากนี้ ภานุกรก็ดูแลทอปัด ภรรยาสุดที่รักของเขาอย่างไม่คลาดสายตา เขารู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เขาได้มาเจอกับหัวใจอีกครึ่งหนึ่งที่ขาดหายไป ทำให้เขาได้มีชีวิตใหม่อีกครั้ง ความรักของเขาอาจจะเริ่มต้นอย่างไม่สวยนัก แต่ก็ใช่ว่าหลังจากนี้จะไม่สวยงามเสมอไป ในเมื่อเธอรักเขาและเขาก็รักเธอ และความรักนี้จะยังคงอยู่ตลอดไปอย่างมีความสุข จบไปแล้วนะคะ กับนิยายสั้นจบในตอนเรื่อง เมียขัดดอก บำเรอสวาทมาเฟียใจร้าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลู่หลิน Studio ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ